สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
วันหยังนี่เท่า
วันออกพรรษาครับ
ค่ะป้าดฝุ่นแม่
สิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดครับพี่น้อง
งามค่ะค่ะท่านผู้ชมพระจันทร์เต็มดวง ขอพรได้ป่ะเนี่ย
ใช่แล้ว
ค่ะอ๋อค่ะท่านผู้ชม วันนี้วันที่สิบเจ็ดตุลาคมหกสิบเจ็ดค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อ่า เป็นวันออกพรรษาเนาะ
ครับผม
หนึ่งปีมีครั้งหนึ่ง ค่ะพระจันทร์เต็มดวงงามงามค่ะ นำเชียร์กับเก่ามาเชียร์ขออวยพรให้ เอฟ ซี แฟนคลับ กับอาจารย์ ทุกท่าน
ครับ
ปูพร้อมเนาะ
ครับ
ค่ะให้อยู่ดีมีแห้งเด้อค่ะความเก็บอย่าให้ได้ความไข่อย่าให้มี ค่ะ ขอให้อาจารย์กับปู เซียนทุกท่าน
ครับ
คำนวณ เลขหรือว่า ฝันแม่นๆน้ำเชี่ยเก่ามาเชี่ยพร้อม เอฟ ซี พร้อมให้ฝันแม่นๆให้ไปตรงกับกองฉลาก
ครับ
ให้มีโชคมีลาภทุกๆงวดค่ะมีบ้างงวดบ่เข้าเนาะ
ครับ
ค่ะ แล้ว
ขอให้เขาไลฟ์ก็
แมนขอให้เข้าหลายกว่าบ่เข้าเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ ขนคิงลุก <laughs> โอ้งามเนาะค่ะ ก็สิมีเสียงผุเสียงโคมเนาะ
ครับ
ค่ะ ไปเวียนเทียนในมือวะเนี่ย
ไม่ได้ไปแล้ว
<laughs> บ่ได้ไปค่ะ
บางที่
จุดเทียน จุดเทียนอันเดียวเบิ่งเนี่ยมองๆอยู่พุ่นนะ เอิ้นแม่น้ำเสียให้ไปจุดเทียนนำ เบิ่งเพิ่นปล่อยโคมพุ่นค่ะท่านผู้ชม ปล่อยโคมเอาคลิปนี้น้ำเชี่ยสิบห้าไปตามแนวทางเลขหลักร้อย เอฟ ซี ส่งให้งวดว่าหันเพิ่นเข่าเนาะ
ครับผม เขา
ห้ากับเก้า
แม่นเข้าเก้า
สองตัว ค่ะสูตรระยะสั้นเพิ่นว่า
ครับ
เอาถ้ามันเดินต่ออีกเพิ่นก็สิส่งให้เพิ่นก็ส่งมาแต่เลขออกพุ่นเด้อค่ะ
ครับ
เลขออกปุ๊บเพิ่นก็ส่งให้ปั๊บน้ำเสียกะมื้อนี้ก็คือวันที่สิบเจ็ดเนาะ
ครับผม
กะลง ตามคิวไปค่ะ นะคะ พรุ่งนี้เจอกันสองสำนัก เอฟ ซี โทรมาลงให้ได้สองสำนักนี่งวดว่างหันศูนย์ศูนย์เนาะ
ครับ
กับ หกสองสองหก
ครับผม
ค่ะ โอ้ค่ะท่านผู้ชมงามเนาะ แล้วก็จะลอยกระทงบ่เถาะ
แม่น ลอยกระทงก็เป็นเดือนหน้าพุ่นละ
เดือนหน้าลอยกระทงแล้วก็ปีใหม่ดิเนาะ
ปีใหม่
ก็ปีใหม่ค่ะท่านผู้ชม
เขาดาว
ใกล้แล้วค่ะ เอาขอบคุณแนวทาง เอฟ ซี ใจดีเพิ่นส่งเลขหลักร้อยให้ ขอบคุณข้อมูลที่ เอฟ ซี ที่เพิ่นส่งมาให้น้ำเชียกับกล่องมาเชียเบิ่งเนาะ
ครับ
ค่ะสำหรับ เอฟ ซี ถามหาปู่บ้านดุงบ่เฒ่า
ผู้บันดุงครับผม
ค่ะมื้อนี้ปู่เพิ่นก็ได้โทรมา
ครับ
ค่ะอ่าน่าจะเป็นมื้ออื่นเนาะ
แม่นมืออื่นครับผม
เพราะว่ามื้อนี้เป็นวันสำคัญดีค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะพรุ่งนี้เอาไปเบิ่งกันเลยเนาะค่ะ
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมหลักร้อยมาแล้วค่ะมาแล้วก็รออีกหลายสำนักว่าเพิ่นจะส้นกันอีกบ่เนาะ
ครับ
ค่ะเพิ่นว่ามันเป็นสูตรระยะสั้นเด้อค่ะ เอฟ ซี เพิ่นส่งให้เอามางวดสองงวดแล้วบัดน้ำเสียก็เลยเอามาลงเอ่อก็เลยเข่าเก่าเนาะ
แม่น
ค่ะพากันไปพี่
โอ้ไปทหารเนาะ
อืมเอา
เอฟ ซี ส่งให้ครับพี่น้องหลักร้อยงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกสิบเจ็ดได้หกกับสองครับผม
หกกับสองมายังอีกเนาะหกสอง
หกกับสอง
<laughs> เป็นร้อนร้อนเนาะ
ครับ
ค่ะหกกับสองค่ะท่านผู้ชมหกกับสองถ้าพอท่อแล้วก็เอ่ออาจารย์เก่งพอน้องพี่ท่านได้ปล่อยเนาะ
ครับ
พอน้องพี่เพิ่นเพิ่นหลุดหลักร้อยนะ
หลักร้อยเพิ่นอ๋อเพิ่นเข้าหกเรียนเสีย
เพิ่นเขาหก
แม่น
หลักร้อยมันเก่าเนาะ
โอ้มันเก่า
ค่ะแล้วก็พอชลบุรีจังซี่ค่ะท่านผู้ชมก็หลายสำนักอยู่
ครับ
ค่ะจำผิดจำถือพุ่นละค่ะท่านผู้ชม
ฉันเก่งนั่งร่อง
จันเก่งนางร่อง
ครับ
หกกับสองค่ะหกกับสองค่ะท่านผู้ชมค่ะอ๋อแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ เอฟ ซี เพิ่นส่งให้น้ำเชียสองสำนักก็จะมีไม้มาแทรกอ่าพร้อมเนาะ
ครับ
ค่ะเพราะว่าข้อมูลงวดว่างหันนี่เฮาเห็นน้ำเพิ่นแล้วบัดนี้เพิ่นก็น้ำเชียก็นำเสนอคืองวดนี้อีกเนาะ
แม่น
ค่ะมีไม้ผู้เก่ากับบ่ถิ่มค่ะท่านผู้ชมนอกจากเพิ่นสิขอเบรกค่ะแต่ว่าขอเบรกก็บ่ได้ดอกค่ะ เอฟ ซี บ่ให้เบรกค่ะ
แม่น
เพิ่นเคยได้นำเพิ่นก็ต้องเกาะติดไว้เห็นไหมค่ะบ่แม่นว่าเลขสิเจ้าบ่เข้างวดนี้งวดหน้าเจ้าก็บ่เข้าจังซี่ก็บ่ค่อยเห็นเนาะ
ครับ
ค่ะเห็นบ่พอชลบุรี เอฟ ซี ก็บ่ให้เบรกแม่อ้อยจังซี่ค่ะเพิ่นก็เข้าสามตัวอีหลีพอชลบุรีแม่อ้อยก็เข้าวิ่งนี่สายวิ่งนี่ก็ติดแม่อ้อยไว้เด้อค่ะแม่อ้อยเนาะ
ครับ
ค่ะมื้ออื่นเจอกันสองสำนัก เอฟ ซี เพิ่นส่งมาให้น้ำเชียก็ เอฟ ซี ก็เคยเห็นค่ะเพิ่นว่าเพิ่นอยากให้ลงตลอดค่ะ อ๋อค่ะท่านผู้ชมก็ได้มาแล้ว ตัวใดเท่า
ครับ ได้หกกับสองนะครับผมหลักร้อย เอฟซี
ค่ะ
ส่งให้
ค่ะหกกับสองค่ะท่านผู้ชม
เป็นเลขคู่เนาะ
คู่
ครับต้องหันเป็นเลขคี่
เดี๋ยวว่าจะหกเป็นหลักร้อยอีกเด้อโอ้
ขอให้เป็นสองซะ
<laughs> บัวหน้าเถอะ
<laughs> ตัวได้ก็ได้เอ้า
หกก็เดินดี เอ้าอ๋อรู้แล้วก็มาเชื่อว่าเป็นหยังคือขอให้เป็นสองเพิ่นมาเขียนให้น้ำเสียสองหกหก
ฮะ สองหกหก
ฟาดเถอะ
<laughs>
เดี๋ยวให้ฝันซ้ำอีกกันเนาะ
ระวังหกเกินเก่าอีกตัวหนึ่งนะ
เนาะ
สองเก่าเก่าน้ำเที่ยลงแล้ววะ
สองหกสองเก้า
สองหก แม่น
เก้าเก้า เอา ความฝันเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เอาแน่เอานอนกับบ่ได้บางเทียกะแม่นบางเทียกะ บ่แม่นคือจังคำนวณนี่ล่ะเนาะ
ครับ
ค่ะอันใดกะ บ่มีที่แน่นอนเนาะ
แม่น
ค่ะ ขึ้นอยู่กับดวง ของเฮาแต่ละ ท่านแต่ละคน
ครับ
ค่ะ เซียนแล้วก็ทางช่องก็นำเสนอสุดความสามารถค่ะท่านผู้ชมค่ะมองได้ดีมองได้ดังก็
ครับ
พยายามนำเสนอแล้วก็ เอฟ ซี เพิ่นก็ พยายามส่งมาให้คือกันค่ะ เนาะ
ครับผม
ค่ะ โอ้มื้อนี้ก็ เป็นวันแรกเนาะเมื่อวานเพิ่นก็เวียนเทียนดิเถาะ มื้อนี้มื้อที่สองสามสามคืนเนาะ
แม่น แม่นบ้านน้ำเสียเป็นจะเวียนสามเที่ยสามมื้อ
สาม สามมื้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
พระจันทร์เต็มดวง เมื่อคืนแก้งแก่งค่ะท่านผู้ชมเที่ยงคืนสวยงาม โอ้ เอา ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ออกพรรษาแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะให้มีแต่โชคแต่ลาภหาเลขหาเบอร์ก็ให้เข้าช่องให้สามตัวตรงสองตัวตรงให้แฟนคลับ นำเชียร์เก่ามาเชียร์ให้เพิ่นได้ถืกนำผู้เพิ่นที่ เพิ่นฮักเฮา คอยกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์
ครับ
เซียนปู่ก็ให้อยู่ดีมีแห้งให้เลขเพิ่นแม่นๆเนาะ
ครับผม
ค่ะ เอาจังใดกะ อยากให้เข้าตลอดล่ะค่ะท่านผู้ชมเข้าจักหางวดหลุดงวดหนึ่งจังสีก็ยังดีเนาะ
ครับ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเลขหลักร้อยค่ะ มื้อนี้น้ำเชียกับเก่ามาเชียกะ มาสวัสดีวันออกพรรษา
แมนครับ
<laughs> ค่ะ โอ้เฮียนหลังนั้นเฮ็ดหยังเนาะพูดน่ะ พูดน่ะ ออกพรรษา โอ้พ่อน้องพี่กับน้องพี่ ออกพรรษา
คมเป็นอีกแล้ว
ใช่ล่ะ พูนโคมค่ะท่านผู้ชม โคม อ๋อสำหรับคลิปนี้พอกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ